สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel YO My Style นะครับ วันนี้มี gadget เฟี้ยวๆมาแนะนำอีกแล้วครับผม นี่ครับ มันคือ ร่มที่ มีไฟอยู่ในตัวครับ งงไหม อ่ะ ผมจะกางให้ดูนะ เป็นร่มสีดำทั่วไปนะฮะ การใช้งานก็คือ กันฝนนะครับผม อ่ะผมกางให้ดู นี่ สวยไหม ขนาดไซส์ผมจำไม่ได้นะก็คือปกติทั่วไปครับ ตัวแกนนะฮะจะเป็น เหมือน พลาสติกใสนะฮะ แล้วก็จะมี ไฟฝังเข้ามาในนี้นะฮะ เป็น LED นะครับ ส่วนไอ้ตรงแก๊กเนี่ยฮะ มันจะไม่มีปุ่มให้กดดันขึ้นดันลงอะไรเลยนะฮะ มันเป็นเหมือน ใช้วิธีการเหมือนแบบเป็นสลิงครับ ข้างบนนี้ มันจะเป็นสลิงนะคือเราจะเอาลงเราแค่จับแล้วดึงลงแค่นี้ แล้วก็ดันขึ้น ให้มันสุดแค่นี้ครับ แล้วก็ที่มันเจ๋งไปกว่านั้นครับ นี่เลย มันมีไฟทั้งหมด 7 สีนะฮะ ดูนะฮะ สีแรก สีเขียวครับ แล้วกดอีกทีจะปิด สีต่อไป สีแดงนะฮะ ต่อไป สีฟ้า สีเหลืองนะฮะ สีชมพู อันนี้น่าจะสี ฟ้าอ่อนหรือขาวไม่รู้นะ มันเพราะว่าจริงๆมองตรงเนี้ย มันจะมีหลายสีผสมขึ้นมานะฮะ อันนี้จะเป็นแรนดอมครับ มันจะสลับไปเรื่อยๆ เจ๋งไหม ผมว่ามันเฟี้ยวมากนะ แล้วก็สีน้ำเงิน สุดท้ายเป็นสีเขียวนะฮะ นี่ครับ แล้วมันก็มีไฟบนหัวด้วยนะฮะ เห็นไหม กล้องเห็นไหม โอเค แล้วมันยังไม่ได้แค่นั้นนะครับ มันยังมีไฟฉายข้างล่างอีก เวลาเราเดินรถเขาจะได้เห็นเราเผื่อคนอาจจะมองตาไม่ดีมองไม่เห็นไฟตรงนี้ นี่ครับ จิ้มเข้าไป เห็นไหม มีไฟฉายหนึ่ง เป็นไง เวลากลางเดินอ่ะ มันจะสวยมากครับ เพราะเวลาเราเดินเนี่ย ผมลองนะ เวลามันเดินมองไกลๆ ตรงนี้มันเด่นชัดมาก มันเด่นชัดมากตรงแกนไฟ แล้วไฟตรงนี้เวลามันส่องลงพื้นอ่ะ ค่อนข้างจะกว้างครับ คือเราเดินอยู่ริมถนนนะกลางคืน ยังไงรถก็มองมาเห็นครับ มองเห็นแน่นอนนะฮะ นี่ครับของ gadget วันนี้ที่จะมาแนะนำนะครับผม ผมจะบอกว่ามันดีมาก ถ้าใครชอบลองไปหาซื้อกันดูนะครับ ผมสั่งมาจากจีน หรือถ้าใครหาไม่ได้ก็ติดต่อผมมาก็ได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยววันนี้รีวิวขอจบสั้นๆเท่านี้นะผมเก็บก่อน <coughs> นะฮะก็เก็บไฟก็ยังเปิดอยู่ได้นะ แล้วก็นี่ปิดแล้วกัน โอเคครับ ก็คือวันนี้ขอจบเป็นรีวิวสั้นๆนะครับ เอาร่มมาให้ทุกคนดูว่าสมัยนี้ยุคนี้ร่มเราสามารถมีไฟ LED อยู่ในร่มได้นะฮะ สวยงามครับไฮเทคมากๆ วันนี้ขอจบการรีวิวเท่านี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปมาดูว่าผมจะรีวิวอะไรนะฮะ วันนี้ขอฝากช่อง YO My Style ด้วยนะครับผม ฝาก Subscribe ช่องด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปออกมาเรื่อยๆนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ